โดนโดนโดน โดน โอ้โหแบบนี้ก็เรียกดิ้นป่าแตกครับ โอ้ย โอ้ย อันนี้เหลือครึ่งไม่ได้ด้วยไม่ถึงครึ่งครับเหลือแต่หัว <laughs> โอ้ย หัวยะอุ้ย อุ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานานะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์มากับนี่
สวัสดีครับ
<laughs> มากับพี่ตีนะครับกับพี่เมย์ วิถีพานพี่พานน้องกับเมียพรานบ้านนอกนะครับช่องทั้งพี่ตีทั้งพี่เมย์นะวันนี้พอดี พี่ตีเครื่องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ซีลรั่ว
เราก็เลยยุบเรือ เอาเครื่องผมมาใส่เรือพี่ตีแล้วก็ออกมาด้วยกันเดี๋ยววันนี้ช่างเดชพามาชมพี่ตีกู้เบ็ดนะเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับโดนหรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้ให้ช่างณเดชน์เป็นคนกู้แล้วกันเดี๋ยวผมถ่ายให้
อ๋อพี่ตีจะเป็นตากล้องให้ช่างณเดชน์นะ
เดี๋ยวผมขอเป็นตากล้อง
เดี๋ยวไปคือมีหลายๆคอมเมนต์เนาะทั้งช่องพี่ตีทั้งช่องผมเองอ่ะ ทำไมไม่เห็นมาถ่ายกับพานตีเลยโกรธกันหรือยัง <laughs> โกรธกันหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าช่องพี่ตีอ่ะเขา น้ำจืดเป็นหลักช่างณเดชน์ต้องไปทั้งทะเลด้วยไปทั้ง คลองน้ำเค็มด้วยมันก็เลยจะไม่ได้ เจอกันบ่อยเจอกันง่ายก็มีเนี่ยก็คือช่างณเดชน์ขึ้นมาอ่างเนี่ยถึงมาเจอพี่ตีครับผมก็ลองดูกันช่างณเดชน์ทำไปคลิปหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวตามไปลงคลิปนี้ครับว่า ของพี่ตีเนี่ยเด็ดไม่เด็ดทุกคนไปครับไปกู้เบ็ดกัน วันนี้รับอาสาเป็นคนกู้เบ็ดให้พี่ตีนะ <laughs> จะหมานหรือไม่หมาน
พอดีเครื่องพังครับก็เลยรับอาสาเป็นตากล้องให้วันนี้
เฮ้ย โดน ตีโอ้โหตาแรกก็หมานเลย
ไหน
นี่โอ้ดังเมี่ยมเลย
เอ้า
แต่น่าจะตายครับ ชะโดอ่ะมัน ไม่แข็งแรงเท่าปลาช่อนแล้วพี่ตีเนาะ
ใช่ครับและอย่างหนึ่งเรามากันซะเกือบเที่ยงแล้ว
สายเนาะ
สายไม่สายอะเที่ยง
พี่ตีทำเครื่องด้วยอะไรด้วยก็โอ้แต่ว่าโอ้โหดู นี่ โอ้โหตายแต่ว่ายังสดเป้งครับนี่ โอ้โห แข็งปึ้งดำเมี่ยมตัวเบลเลอร์เลยครับ พี่ตีใช้เบ็ดเบอร์18นะทุกคน เป็นเบ็ดโชกุนเนาะเนี่ย
โชกุนเบอร์ 18
ตาเบ็ดครับ ใช้สายหน้าเป็นสลิง เท่าไหร่50 ปอนด์ไหมเนี่ย
60
60 ปอนด์เนาะแล้วก็ สายเชือกดำตัวนี้น่าจะสาย45ป่ะ
60
60ป่ะ ใหญ่กว่าของช่างณเดชน์เยอะครับ
เคยมีประสบการณ์บ่อย
มันมีขาดมีอะไรอ่ะพี่
ขาดบ่อย
เอ้า โอ้โหตาแรกก็โดนเลยครับ นี่กล้องล่างกล้องบนครับมา ว้าว โคตรเด็ดทุกคนตัวแข็งปึ้งเลย มาดูตานี้ครับ ตอนแรกขี่เรือโฉบดูเอ๊ะมันมีอาการนะ โอ้ โห
แกงส้มได้กับมือ
ปรากฏใหญ่ติดเบ็ดครับแล้วก็ พี่โดเล่นไป เนี่ยดู ปรากฏ เหลืองนะปรากฏเหลืองมันกัดเบ็ดครับ แล้วก็ พี่โดมาเล่นไปอีกทีนึงโอ้โห อันนี้เหลือครึ่งไม่ได้ด้วยไม่ถึงครึ่งครับเหลือแต่หัว <laughs> โอ
เครื่องใน้เอาไปด้วย
ย ดุจริงๆครับกินหมดเลยข้างนอกข้างในเนี่ย แม่เสียดายเสียดาย แต่ปรากฏนี่ยังสดอยู่นี่ เอาเนี่ย เอาหน่อยเนาะ หัวนี่ก็แกงส้มเด็ดนะพี่ตีนะ
เดี๋ยวได้สักสองสามหัวก็มือ
พอมื้อแล้วนี่ ยังสดอยู่ก็เอาครับ ตานี้มีลุ้นครับ โดนโดนโดน โดน
นู่นนู่นนู่น
อุ้ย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 
ยกนะสวิงไม่ได้เอามา
อุ้ยถอดกระเป๋าก่อนถอดกระเป๋าก่อน
<laughs> มาลุ้นกันครับวันนี้ไม่ได้เอาสวิงมาด้วย <laughs>
กูจะโดมือเปล่าแล้วนะ อุ้ย แม่ผูกกับกิ่งไม้เวลามันดิ้นนี่อู้ตื่นเต้นครับ อุ้ย โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เดี๋ยว เอากล้องออกจากพุ่มไม้ก่อน <laughs> นี่ทุกคน
โอ้ยเกิน
โอ้ยเกิน ว้าว้า โอ้ย เอาโอ้ย โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับแม่ โอ้โห กัดไอ้สลิงสายล่อยเลยเนี่ยทุกคนโอ้โห สุดๆครับโอ้โห เอา เวลามันเข้าร่องขอบปากนี่โอ้โหล็อกแข็งเลยนี่ สูตรพี่ตีนะเบ็ด โชกุนเบอร์18ครับ สลิง60ปอนด์ สายหน้าเชือกไนล่อน60ครับนี่ เอาเรื่อง <laughs> เอาไปกันต่อครับ บรรยากาศ เหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนเลยทุกคน น้ำใส แล้วก็น้ำท่วมป่าเนี่ย ป่าอเมซอนดีๆนี่เองครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวยักษ์อุ้ย อุ้ยโอ้โห ป่าแตกอีกแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้โหแบบนี้ก็เรียกดิ้นป่าแตกครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ติดขอบปากด้วย โอ้ยนี่ โอ้ยดู ครับ ไม่ บวก3แล้วทุกคนโอ้โหกะหัวกด1หัว โอ้ย ตีเกี่ยวไว้ประมาณสัก 7-8 ตาครับนี่โดนมา3แล้วนะ ไม่
พอดีเมื่อวานหาเหยื่อไม่ได้
เกี่ยวตามเหยื่อนะพี่นะ
เกี่ยวตามเหยื่อ วันหนึ่งหาเหยื่อได้10ตัวก็เกี่ยว10ตัว
แล้วก็เวียนมากู้ โอ้โห ไซส์2บวกเนาะมี3มั้ยเนี่ย
รุ่นนี้3
โอ้ย มา แล้วก็ นี่ 2มีแค่2มือครับเหลืออีกตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยววางตัวตายก่อนเอาตัวเป็นมา นี่ตัวนี้โตครับ นี่ โอ้ย นับ3นับ3ยังไม่หมดด้วยเดี๋ยวไปดูกันอีกครับผมจะโดนกันสักกี่ตัวเนี่ยวันนี้นี่ มาตาสุดท้ายเหยื่อยังอยู่ นี่ พี่ตีใช้เนี่ยเหยื่อเป็นปลากดเหลืองนะ หลายคนอาจจะ เสียดายเหยื่อ <laughs> แต่ปลากดเนี่ยมันแพงกว่าชะโดก็จริงแต่ปลากดหนึ่งตัวยังไงราคาก็สู้ชะโดหนึ่งตัวไม่ได้นะพี่ตีเนาะ
ใช่ครับ
ปลากดเนี่ยบ้านเราไซส์อย่างนี้โล80 100ไม่เกินนะ
60-70บางทีก็ไม่มีคนกินด้วยฮะ
บ้านเราไม่ค่อยนิยมครับปลากดเหลืองแบบนี้
ดูนี่ ส่วนมากก็จะ2 ตัวโล3 ตัวโล
ถ้าเป็นทาง ภาค เหนืออีสานกลางน่ะปลากดจะมีราคา สูงเนาะเห็นตกตามหน้าฝายโลบางที180 200นะ แต่บ้านเราได้100ก็ดีใจแล้วนะ
ใช่
<laughs> หลายคนบอกว่าเอามาเกี่ยวชะโดจะคุ้มไหมคือ มันคุ้มที่ว่าชะโดตัวมันใหญ่ครับเวลามันติดตัวนึงเนี่ยคุ้มเลย สรุปคลิปกันนะทุกคนนี่ <laughs> อันนี้ได้มาหนึ่งหัวก่อนแล้วนี่โดนเล่นงานไปแล้วก็ ชะโดสวยๆได้มา3ตัวครับ ไม่พี่ตีนี่ เจ้าถิ่นแห่งอ่างนี้นะหมานสุดๆครับนี่3ชะโดใหญ่กับ1หัวปลากดเหลืองโอ้ย เด็ดครับทุกคนไม่สุดยอด